สวัสดีครับ วันนี้ มีงานติดแก๊สนะครับของ Honda Accord Gen แปด ปี ศูนย์เก้า นะครับเออคันนี้เนี่ย นะครับอุปกรณ์เป็นของ เอ ซี Go Fast อ่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในรถเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเค อันดับแรกก็คือหัวฉีด หัวฉีดที่ใช้เนี่ยเป็นยี่ห้อ Vortex ครับ บี เอฟ ซี สาม โอห์มอ่านะครับตอบสนองฉับไว หม้อต้ม Tomasetto Nordic นะครับรองรับแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เหมาะสำหรับเครื่องยนต์อย่าง Honda Accord เครื่อง สองจุดสี่ สบายๆ อ่า กล่อง อี ซี ยู เป็นของ เอ ซี Go Fast ความเร็วอยู่ที่ สามสิบสอง บิต ตอบสนอง ทันใจต่อการขับขี่ทุกรูปแบบสำหรับเครื่องยนต์ Honda ซึ่งเป็นระบบวาล์ว i V TEC และที่สำคัญคือ ตัวตรวจจับแก๊สรั่วอัตโนมัติ นะครับเป็น Map Sensor หน้าที่คือเวลาแก๊สรั่วก็จะทำการตัดทันทีปลอดภัยต่อการใช้งาน พร้อมรับประกันวินาศภัย หนึ่งล้านหกแสนบาท หนึ่ง ปีสำหรับ เอ ซี แล้วก็มีการรับประกันเครื่องยนต์ รับประกันอุปกรณ์ สอง ปีนะครับสำหรับชุดนี้ตอบสนองเพียงพอสำหรับรถใช้งาน แก๊สนะครับผม สำหรับวันนี้ ตัว Honda Accord กำลังติดตั้งอยู่ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับผม KYY Performance แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน KYY Performance แล้วก็นัดครับผม ขอบคุณครับ